อีกลุคนะคะสำหรับสาวโหนกแก้มสูงห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ Dancing Queen สวยสยบครบรสทุกปาร์ตี้อย่างแน่นอนค่ะ ใช้ Foundation Powder นะคะ ตบให้ทั่วบริเวณใบหน้าค่ะ คุณก็จะได้ความเนียน ใช้ไฮไลท์โทนสีขาวนะคะ แตะลงไปเพื่อจะทำให้โหนกคิ้วของคุณนั้นดูสูงขึ้น ทาตาด้วยโทนสีอ่อน เริ่มจากบริเวณหัวตาค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เกลี่ยมาให้ถึงกึ่งกลางตา จากนั้นใช้สีโอโรสเริ่มแตะจากปลายหางตา เกลี่ยเข้าไปเจอสีอ่อนที่กึ่งกลางตา แล้วไล่เบาๆขึ้นไปที่เบ้าตาด้วย สีสุดท้ายก็คือสีเข้ม แตะลงไปตรงบริเวณปลายหางตาก่อน ให้ชิดขอบตาเอาไว้นะคะ ตาล่างเริ่มจากสีอ่อนตรงหัวตา ไล่มานะคะ สีโอโรสและสีเข้มอยู่ในบริเวณส่วนปลายหางตา มาถึงส่วนของอายไลเนอร์นะคะ เราจะเริ่มจากบริเวณสุดท้ายของหางตา แล้วก็ตวัดขึ้น เราจะค่อยๆเพิ่มเส้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปัดมาสคาร่าช้อนขึ้นนะคะ จากโคนไปที่ปลายเพื่อให้ขนตาของคุณนั้นดูหนาแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ วิธีการเน้นคิ้วจะเริ่มจากส่วนของหัวคิ้ว เราก็จะเพิ่มเนื้อสีเข้าไปในส่วนบริเวณตรงกลาง เราก็จะทำให้คิ้วนั้นคมชัดเข้มสวยงามสำหรับสาวโหนกแก้มสูง เราจะใช้สีอ่อนปัดบริเวณด้านหน้าแก้มก่อน จากนั้นก็จะใช้สีเข้มกว่าปัดเป็นแนวเฉียงอย่างนี้นะคะ โหนกแก้มก็จะดูลดลง ใช้ลิปไลเนอร์ลากเส้นตามขอบปาก แล้วก็ตามด้วยลิปสติกค่ะ ทาไปตามดินสอตัดขอบปากที่เราเขียนไว้ คุณก็จะได้รูปปากที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห รับตำแหน่ง Dancing Queen ไปเลยค่ะ
Beneficial สีสันแห่งคุณค่าธรรมชาติจาก Oriental Princess.